One, two, three, four.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเรื่องที่ใกล้ตัวกว่าที่คิดเยอะเลยครับ นั่นก็คือความสมบูรณ์ของการแสดงเจตนาในทางกฎหมาย โดยเฉพาะประเด็นเรื่องกลโกงฉ้อฉล แล้วก็การข่มขู่ เราจะอ้างอิงจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 159 ถึง 171 ที่เราได้เตรียมข้อมูลกันมา ภารกิจของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจว่าอะไรคือหัวใจสำคัญที่ทำให้ข้อตกลงต่างๆ เนี่ยมันมีผลผูกพันหรือว่าในทางกลับกันอะไรที่ทำให้มันอาจจะถูกบอกล้างได้นะครับ
ใช่ค่ะ หลักการพวกนี้นี่เป็นเหมือนแกนหลักเลยนะคะ ที่ค้ำจุนความยุติธรรม ความสมัครใจในสัญญาต่างๆ การทำความเข้าใจเรื่องนี้ก็จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมว่า กฎหมายพยายามจะปกป้องเจตนาที่แท้จริงยังไง แล้วก็สร้างความเป็นธรรมยังไง ซึ่งบางทีมันก็มีรายละเอียดที่แบบว่าน่าสนใจซ่อนอยู่เหมือนกันค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เรื่องแรกกลฉ้อฉล ตามมาตรา 159 กฎหมายบอกว่าการแสดงเจตนาเพราะถูกกลฉ้อฉลเป็นโมฆียะ คำนี้ฟังดูเป็นศัพท์กฎหมายมากๆเลยครับ ในทางปฏิบัติจริง ๆ แล้วคำว่าโมฆียะเนี่ยมันส่งผลยังไงกับสัญญาหรือข้อตกลงนั้นๆครับ
ค่ะคำว่าโมฆียะนี่เป็นจุดที่น่าสนใจมากเลยค่ะ มันไม่ได้แปลว่าสัญญานั้นเสียเปล่าไปทันทีเหมือนกับโมฆะนะคะ แต่มันหมายความว่า สัญญานั้นน่ะยังคงมีผลสมบูรณ์อยู่ จนกว่าจะถูกบอกล้างโดยคนที่ถูกหลอกลวง หรืออีกทางคือ คนที่ถูกหลอกอาจจะเลือกให้สัตยาบัน คือยืนยันไปเลยว่าให้สัญญานั้นสมบูรณ์ตลอดไปก็ได้ คือจุดสำคัญคือผู้ถูกหลอกมีทางเลือกค่ะ แล้วก็มีเวลาในการตัดสินใจ แต่ก็ต้องทำภายในเวลาที่กฎหมายกำหนดนะคะ ทีนี้มาตรา 159 วรรค2ก็วางเงื่อนไขสำคัญไว้อีกนะคะ ว่ากลฉ้อฉลนั้นต้องถึงขนาดด้วย
คำว่าถึงขนาดนี่ มันหมายความว่าต้องเป็นการหลอกลวงที่ร้ายแรงแค่ไหนครับ ต้องขนาดไหนถึงจะเรียกว่าถึงขนาด
คืออย่างนี้ค่ะ หมายความว่าถ้าไม่มีการหลอกลวงนั้น อีกฝ่ายก็คงจะไม่ตกลงทำนิติกรรมนั้นเลย พูดง่ายๆก็คือการหลอกลวงนั้นเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เขาตัดสินใจเข้าทำสัญญา ไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ น้อยๆที่ไม่ได้กระทบการตัดสินใจหลักค่ะ อันนี้ก็เป็นการป้องกันไม่ให้ใครมาอ้างเรื่องไม่เป็นเรื่องเพื่อจะล้มสัญญาเอาง่าย ๆ ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือต้องเป็นเรื่องสำคัญจริง ๆ ที่ถ้าไม่โดนหลอกเรื่องนี้ ก็คงไม่ทำสัญญาแต่แรก ทีนี้สมมุติว่าคนที่หลอกลวงไม่ใช่คู่สัญญาโดยตรงล่ะครับ แต่ว่าเป็นบุคคลภายนอก เช่นนายหน้าไปหลอกผู้ซื้อเพื่อให้ยอมซื้อบ้านจากผู้ขาย แบบนี้ผู้ซื้อจะอ้างเหตุฉ้อฉลนี้เพื่อบอกล้างสัญญากับผู้ขายได้ไหมครับ เหมือนมาตรา 159 วรรค 3จะพูดถึงเรื่องนี้ไว้
ถูกต้องค่ะ กรณีที่บุคคลภายนอกเป็นคนใช้กลฉ้อฉล ผลมันจะซับซ้อนขึ้นนิดนึงค่ะ การแสดงเจตนาของผู้ที่ถูกหลอกเนี่ยจะเป็นโมฆียะก็ต่อเมื่อคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่ง อย่างในตัวอย่างก็คือผู้ขายนะคะ ได้รู้หรือควรจะได้รู้ถึงกลฉ้อฉลนั้นด้วย คือถ้าผู้ขายไม่รู้เรื่องเลย สุจริตจริง ๆ สัญญาที่ทำไปก็ไม่เป็นโมฆียะค่ะ อันนี้เป็นหลักที่พยายามสร้างสมดุลนะคะ คือคุ้มครองคนที่ถูกหลอก แต่ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคู่สัญญาอีกฝ่ายที่อาจจะไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย
อ๋อ ต้องดูว่าคู่สัญญาอีกฝ่าย รู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่า หรืออย่างน้อยก็น่าจะรู้ได้ว่างั้นเถอะ มันก็สมเหตุสมผลดีนะครับ และทีนี้พอมันเป็นโมฆียะแล้ว การจะไปบอกล้างเนี่ยมีข้อจำกัดอะไรอีกไหม โดยเฉพาะถ้ามันไปกระทบกับคนนอกที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องทีหลังโดยไม่รู้เรื่องอย่างที่มาตรา 160 พูดถึงครับ
มีข้อจำกัดสำคัญเลยค่ะ มาตรา 160 บอกว่าสิทธิ์ในการบอกล้างโมฆียกรรม เพราะถูกกลฉ้อฉลเนี่ยจะเอาไปใช้ยันหรือต่อสู้กับบุคคลภายนอกผู้กระทำโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทนไม่ได้ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมตินายกหลอกขายที่ดินให้นายขอ และนายขอก็โอนขายต่อให้นายคอ ซึ่งนายคอเนี่ยไม่รู้เรื่องการหลอกลวงเลย แล้วก็จ่ายเงินซื้อไปเรียบร้อยแล้ว ต่อมานายกจะมาบอกล้างสัญญาเดิม เพื่อจะเอาที่ดินคืนจากนายคอเนี่ยไม่ได้แล้วค่ะ เพราะนายคอเป็นบุคคลภายนอกที่สุจริต แล้วก็เสียค่าตอบแทนไปแล้ว กฎหมายจะคุ้มครองนายคอ เพื่อรักษาความมั่นคงของการทำธุรกรรมค่ะ ไม่อย่างนั้นคงไม่มีใครกล้าซื้อขายอะไรกัน เพราะไม่แน่ใจว่าของที่ได้มาจะถูกเรียกคืนทีหลังหรือเปล่า
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก มันแสดงให้เห็นว่าบางทีกฎหมายก็ต้องชั่งน้ำหนักนะครับ ระหว่างการเยียวยาผู้เสียหายเดิม กับการคุ้มครองความสุจริตความมั่นคงในระบบ แล้วถ้าเกิดกลฉ้อฉลมันไม่ได้ร้ายแรงถึงขนาดที่จะทำให้ไม่ทำสัญญาเลย แต่แค่เป็นเหตุจูงใจให้ยอมรับข้อตกลงที่มันหนักกว่าปกติแหละครับ เช่น ถูกหลอกเรื่องคุณภาพของเล็กๆน้อยๆทำให้ยอมจ่ายแพงขึ้นนิดหน่อย แบบนี้บอกล้างสัญญาได้ไหมครับ มาตรา 161 เหมือนจะตอบคำถามนี้
กรณีนั้นมาตรา 161 บอกไว้ชัดเจนค่ะว่า บอกล้างนิติกรรมทั้งฉบับไม่ได้ค่ะ เพราะถือว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเขาก็ยังอยากทำสัญญาอยู่ แค่เงื่อนไขบางอย่างมันไม่เป็นธรรมเพราะถูกหลอก แต่กฎหมายก็ไม่ได้ปล่อยผ่านนะคะ ยังให้สิทธิ์แก่ฝ่ายที่ถูกหลอกนั้น สามารถเรียกค่าสินไหมทดแทนสำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นจากกลฉ้อฉลเฉพาะส่วนนั้นได้ค่ะ
ขอยกตัวอย่างนิดนึงนะครับ สมมุติซื้อรถมือสอง แล้วผู้ขายบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่เยี่ยมเลย แต่จริงๆ เป็นยางเก่าใกล้หมดสภาพแล้วทำให้เรายอมจ่ายราคาที่สูงกว่าที่ควรจะเป็นนิดหน่อย กรณีแบบนี้เราอาจจะยังอยากได้รถคันนั้นอยู่ แค่รู้สึกว่าไม่แฟร์เรื่องยาง เราก็บอกล้างสัญญาซื้อขายรถทั้งคันไม่ได้ แต่เรียกค่าเสียหายเป็นส่วนต่างราคายาง หรือค่าเปลี่ยนยางใหม่ได้แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นลักษณะนั้นเลยค่ะ คือผลกระทบมันไม่ถึงแก่นของการตัดสินใจ แต่ทำให้เสียเปรียบในข้อกำหนดบางอย่าง กฎหมายก็เลยให้สิทธิ์เรียกร้องความเสียหายเฉพาะส่วนนั้น แทนที่จะไปล้มสัญญาเลย
ชัดเจนครับ แล้วการหลอกลวงนี่จำเป็นต้องเป็นการพูดโกหกเสมอไปไหมครับ ถ้าเป็นการนิ่ง คือรู้ความจริงแต่จงใจไม่บอก ทั้งที่รู้ว่าอีกฝ่ายไม่รู้แล้วเรื่องนั้นสำคัญ อย่างนี้จะถือเป็นกลฉ้อฉลได้ไหม มาตรา 162 น่าจะเกี่ยวกับเรื่องนี้
เป็นไปได้ค่ะ มาตรา 162 เรียกว่ากลฉ้อฉลโดยการนิ่งค่ะ การที่คู่กรณีฝ่ายหนึ่งรู้อยู่แล้วถึงข้อความจริง หรือคุณสมบัติสำคัญที่อีกฝ่ายไม่รู้ แล้วจงใจนิ่งเสีย ไม่ยอมบอก อาจจะถือเป็นกลฉ้อฉลได้เหมือนกันค่ะ แต่ก็มีเงื่อนไขนะคะ ว่าต้องพิสูจน์ได้ว่า ถ้าเขาไม่นิ่งเสียแบบนั้น อีกฝ่ายก็คงจะไม่ทำนิติกรรมนั้นขึ้นมา และที่สำคัญคือต้องเป็นการจงใจนิ่ง แล้วข้อเท็จจริง หรือคุณสมบัตินั้น ต้องเป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ ซึ่งมันมักจะเชื่อมโยงกับสถานการณ์ที่ฝ่ายหนึ่งมีหน้าที่ต้องเปิดเผยข้อมูลตามกฎหมาย หรือตามหลักสุจริตในการทำสัญญาค่ะ เช่น ผู้ขายบ้านก็ควรรู้และบอกเรื่องโครงสร้างหลักที่มีปัญหาอะไรแบบนี้ค่ะ การพิสูจน์เจตนาในการนิ่งนี่แหละค่ะที่ ท้าทายในทางปฏิบัติเหมือนกัน
โห ความเงียบนี่ก็มีนัยยะทางกฎหมายได้เหมือนกันนะครับ น่าสนใจจริง ๆ แล้วถ้าเกิดเรื่องมันพลิกผัน แบบว่า ต่างฝ่ายต่างพยายามใช้กลฉ้อฉลใส่กันเลยล่ะครับ ผลจะเป็นยังไง มาตรา 163
<laughs> กรณีนั้นกฎหมายมีทางออกที่ชัดเจนค่ะ มาตรา 163 บอกว่า ถ้าต่างฝ่ายต่างใช้กลฉ้อฉลใส่กัน จะไม่มีฝ่ายไหนสามารถยกเอาความฉ้อฉลของอีกฝ่าย มาเป็นเหตุบอกล้างนิติกรรม หรือเรียกค่าสินไหมทดแทนได้เลยค่ะ พูดง่ายๆ ก็คือถือว่าเจ้ากันไป กฎหมายจะไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ ไม่ได้มีมือสะอาดเหมือนกัน
เข้าใจง่ายดีครับ ถือว่าหมดสิทธิ์ทั้งคู่ไปเลย เอาล่ะครับ เรื่องกลฉ้อฉลนี่ครอบคลุมหลายแง่มุมจริง ๆ ทีนี้เราลองเปลี่ยนจากเรื่องการหลอกลวงมาดูเรื่องของการใช้แรงกดดันกันบ้างครับ การข่มขู่ตามมาตรา
164 กฎหมายบอกว่าการแสดงเจตนาเพราะถูกข่มขู่ก็เป็นโมฆียะเหมือนกัน อันนี้หลักการพื้นฐานเหมือนกลฉ้อฉลเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ผลเบื้องต้นเหมือนกันเลย คือทำให้สัญญาหรือนิติกรรมนั้นเป็นโมฆียะ คือมีสิทธิ์บอกล้างได้ แต่เงื่อนไขหรือลักษณะของการข่มขู่ที่จะทำให้เป็นโมฆียะนั้น จะแตกต่างจากกลฉ้อฉลนะคะ มาตรา 164 วรรค2บอกว่า การข่มขู่ที่จะทำให้การแสดงเจตนาเป็นโมฆียะนั้น จะต้องเป็นการข่มขู่ที่จะก่อให้เกิดภัยอันใกล้จะถึง แล้วก็ต้องร้ายแรงถึงขนาดที่จะจูงใจให้ผู้ถูกข่มขู่มีมูลต้องกลัว ซึ่งหากไม่มีการข่มขู่นั้น การนั้นก็คงจะไม่ได้กระทำขึ้นค่ะ
คำว่าใกล้จะถึงกับร้ายแรงถึงขนาดนี้ ดูจะต้องตีความตามสถานการณ์พอสมควรเลยนะครับ มันมีหลักเกณฑ์อะไรมาชี้วัดไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาตามข้อเท็จจริงในแต่ละกรณีเลย และที่สำคัญคือกฎหมายในมาตรา 167 ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงอีกทีนะคะ บอกให้คำนึงถึงปัจจัยส่วนบุคคลของผู้ถูกข่มขู่ด้วย เช่น เพศ อายุ ฐานะ สุขภาพ หรือภาวะทางจิตใจ เพราะว่าภัยอย่างเดียวกันอาจจะส่งผลต่อคนต่างกันได้ค่ะ สิ่งที่คนหนึ่งมองว่าเล็กน้อย อีกคนอาจจะกลัวมากๆจนต้องยอมทำตามก็ได้ กฎหมายก็เลยพยายามให้ความเป็นธรรมโดยดูบริบทของแต่ละคนประกอบ ไม่ได้มีไม้บรรทัดเดียวว่าทุกคนค่ะ
แสดงว่ากฎหมายค่อนข้างยืดหยุ่นตรงนี้นะครับ แล้วมีการขู่แบบไหนบ้างครับ ที่กฎหมายบอกว่าไม่ถือว่าเป็นการข่มขู่ที่จะทำให้สัญญาเป็นโมฆียะ มาตรา 165 ดูเหมือนจะให้คำตอบ
มีค่ะ มาตรา 165 ให้ข้อยกเว้นไว้ชัดเจนเลย อย่างแรกคือการขู่ว่าจะใช้สิทธิ์ตามปกตินิยม อันนี้ไม่ถือเป็นการข่มขู่ ตัวอย่างคลาสสิกเลยก็คือ เจ้าหนี้ขู่ว่าจะฟ้องร้องลูกหนี้ตามกฎหมาย ถ้าไม่ยอมชำระหนี้ อันนี้เป็นการแจ้งว่าจะใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย ไม่ใช่การข่มขู่โดยมิชอบ ที่จะทำให้สัญญากู้ยืมเป็นโมฆียะค่ะ อย่างที่สองคือการกระทำไปเพราะนับถือยำเกรง อันนี้หมายถึงการทำตามเพราะความเคารพ ความเกรงใจ ไม่ใช่เพราะกลัวภัยโดยตรง เช่น ลูกยอมเซ็นเอกสารให้พ่อแม่เพราะความเคารพ ไม่ใช่เพราะกลัวว่าจะถูกลงโทษ แบบนี้ก็ไม่ถือว่าถูกข่มขู่ตามความหมายนี้นะคะ
เข้าใจเลยครับ ต้องแยกให้ออกระหว่างการขู่โดยไม่ชอบ กับการแจ้งว่าจะใช้สิทธิ์โดยชอบ หรือการทำตามเพราะความเคารพ ซึ่งเป็นเรื่องปกติ และมีจุดไหนที่การข่มขู่แตกต่างจากกลฉ้อฉลในทางกฎหมายอีกไหมครับ อย่างเช่น ถ้าคนข่มขู่เป็นบุคคลภายนอกไม่ใช่คู่สัญญาโดยตรง ผลจะเป็นเหมือนกรณีกลฉ้อฉลโดยบุคคลภายนอกหรือเปล่าครับ ที่ต้องดูว่าคู่สัญญาอีกฝ่ายรู้เห็นด้วยไหม
ตรงนี้เป็นจุดแตกต่างที่สำคัญมากเลยค่ะ มาตรา 166 บอกว่า การข่มขู่เนี่ยย่อมทำให้การแสดงเจตนาเป็นโมฆียะ แม้บุคคลภายนอกจะเป็นผู้ข่มขู่ก็ตาม โดยที่ไม่ต้องไปคำนึงเลยค่ะว่า คู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งจะรู้เห็นถึงการข่มขู่นั้นหรือไม่ ซึ่งมันต่างจากกรณีกลฉ้อฉลโดยบุคคลภายนอก ตามมาตรา 159 วรรค 3 อันนั้นต้องพิสูจน์ว่าคู่กรณีอีกฝ่าย รู้หรือควรจะรู้ เหตุผลเบื้องหลังอาจจะเป็นเพราะว่าการข่มขู่เนี่ยถือการบั่นทอนเสรีภาพในการตัดสินใจที่รุนแรง แล้วก็โดยตรงกว่า กฎหมายก็เลยให้ความคุ้มครองแก่ผู้ถูกข่มขู่มากกว่าในแง่นี้ โดยไม่ต้องไปพิจารณาการรับรู้ของคู่สัญญาอีกฝ่ายเลยค่ะ
อ๋อ นี่เป็นความแตกต่างที่ชัดเจนมากเลยครับ แสดงว่าถ้าถูกข่มขู่ ไม่ว่าใครขู่ สัญญานั้นก็มีสิทธิ์เป็นโมฆียะได้เลย แล้วกลับไปที่มาตรา 167 ที่เราพูดค้างไว้เมื่อกี้นะครับ ที่บอกว่าต้องพิจารณาปัจจัยส่วนบุคคลในการวินิจฉัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสำคัญผิด กลฉ้อฉล หรือการข่มขู่ ช่วยขยายความอีกนิดได้ไหมครับว่าปัจจัยเหล่านี้มีอะไรบ้าง และมันสำคัญยังไง
ได้ค่ะ มาตรา 167 นี่เป็นเหมือนเข็มทิศในการประเมินสถานการณ์เลยนะคะ กฎหมายบอกว่าในการวินิจฉัยว่าการแสดงเจตนาเกิดขึ้นเพราะสำคัญผิด กลฉ้อฉลหรือการข่มขู่หรือไม่เนี่ย ให้คำนึงถึง เพศ อายุ ฐานะ สุขภาพอนามัย ภาวะแห่งจิตของผู้แสดงเจตนา ตลอดจนพฤติการและสภาพแวดล้อมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วย นี่เป็นการเน้นย้ำว่าศาลหรือผู้พิจารณาต้องมองผ่านสายตาและสถานการณ์ของผู้ที่แสดงเจตนาคนนั้นๆ ไม่ใช่ใช้มาตรฐานกลางๆ เพียงอย่างเดียว เช่นการขู่แบบเดียวกัน อาจจะมีผลต่อผู้สูงอายุที่ขวัญอ่อนมากกว่าคนหนุ่มที่แข็งแรง หรือมีผลต่อคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ทางธุรกิจ มากกว่านักธุรกิจที่เจนจัด นี่คือความพยายามของกฎหมายที่จะให้ความเป็นธรรมตามสภาพความเป็นจริงของแต่ละบุคคลค่ะ
เข้าใจลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยครับ เอาล่ะครับ เราเห็นแล้วว่าเจตนาที่เกิดจากความเข้าใจผิด การหลอกลวงหรือการบังคับเนี่ย มันมีปัญหาทางกฎหมายยังไง ทีนี้มาดูเรื่องพื้นฐานกันบ้าง ว่าการแสดงเจตนาปกติที่ไม่ได้มีปัญหาเหล่านี้ มันจะมีผลทางกฎหมายเมื่อไหร่อย่างไร เริ่มจากการแสดงเจตนาต่อบุคคลซึ่งอยู่เฉพาะหน้ากันก่อนเลยครับ ตามมาตรา 168
ค่ะ สำหรับการแสดงเจตนาต่อบุคคลซึ่งอยู่เฉพาะหน้าหรือว่าสื่อสารกันแบบโต้ตอบได้ทันทีเหมือนอยู่ต่อหน้า อย่างเช่นคุยโทรศัพท์ หรือวิดีโอคอลนะคะ มาตรา 168 บอกง่าย ๆ เลยค่ะว่า การแสดงเจตนานั้นมีผลนับแต่ผู้รับการแสดงเจตนาได้ทราบการแสดงเจตนานั้นคำว่าทราบในที่นี้ก็คือ รับรู้แล้วก็เข้าใจเนื้อหาแล้วนะคะ ไม่ใช่แค่ได้ยินเสียงผ่านๆ
แล้วถ้าเป็นการสื่อสารกับคนที่ไม่ได้อยู่เฉพาะหน้าล่ะครับ เช่น การส่งจดหมายหรืออีเมล แบบนี้จะถือว่ามีผลเมื่อไหร่ครับ ตอนส่ง ตอนไปถึง หรือว่าตอนผู้รับเปิดอ่าน มาตรา 169 น่าจะตอบเรื่องนี้
กรณีนั้น มาตรา 169 วรรคแรก ใช้หลักที่เรียกว่าหลักการไปถึงค่ะ หรือ receipt theory คือการแสดงเจตนาจะมีผลเมื่อการแสดงเจตนานั้นไปถึงผู้รับการแสดงเจตนา ไม่จำเป็นต้องรอให้ผู้รับเปิดอ่านหรือรับทราบเนื้อหานะคะ แค่จดหมายไปตกอยู่ในตู้ไปรษณีย์หรืออีเมลเข้าไปอยู่ใน inbox ของผู้รับ ซึ่งอยู่ในขอบเขตที่ผู้รับสามารถเปิดดูได้ตามปกติ ก็ถือว่าไปถึงและมีผลแล้วค่ะ จุดนี้สำคัญมากนะคะ เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องการบอกถอนการแสดงเจตนาด้วย มาตรานี้บอกว่า การถอนจะมีผลก็ต่อเมื่อคำบอกถอนนั้นไปถึงผู้รับก่อน หรือพร้อมกันกับที่การแสดงเจตนาเดิมไปถึง ถ้าคำบอกถอนไปถึงที่หลัง การแสดงเจตนาเดิมก็มีผลไปแล้ว ถอนไม่ทันแล้วค่ะ
เรื่องจังหวะเวลานี่สำคัญจริง ๆ นะครับ ช้าไปแค่นิดเดียวผลอาจจะต่างกันเลย และถ้ามีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นล่ะครับ เช่น คนที่ส่งคำเสนอซื้อไปทางไปรษณีย์เกิดเสียชีวิต หรือศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ หลังจากที่ส่งจดหมายไปแล้ว แต่ก่อนที่จดหมายจะไปถึงผู้รับ แบบนี้คำเสนอที่ส่งไปจะยังมีผลอยู่ไหมครับ มาตรา 169 วรรค 2
มาตรา 169 วรรค2ให้คำตอบไว้ค่อนข้างชัดเจนค่ะว่า การแสดงเจตนาที่ได้ส่งออกไปแล้วนั้น ย่อมไม่เสื่อมเสียไป แม้ว่าภายหลังผู้แสดงเจตนาจะตาย หรือตกเป็นผู้ไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถก็ตาม คือหลักทั่วไปคือ เจตนาที่ส่งออกไปแล้วยังคงมีผลผูกพันอยู่ เว้นแต่จะมีข้อยกเว้นตามที่ตกลงกันไว้ หรือตามลักษณะของนิติกรรมนั่นเอง เช่น สัญญาที่ต้องอาศัยคุณสมบัติเฉพาะตัวของผู้ตายเป็นต้น แต่หลักคือการสื่อสารที่ส่งไปแล้วไม่ได้หายไปพร้อมกับผู้ส่งค่ะ
น่าสนใจครับ แสดงว่าเจตนาที่ส่งออกไปแล้ว มันค่อนข้างมั่นคงทีเดียว และถ้ากลับกันล่ะครับ เป็นการแสดงเจตนาที่เราส่งไปให้บุคคลที่กฎหมายถือว่าหย่อนความสามารถ เช่น ผู้เยาว์หรือบุคคลที่ศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ หรือเสมือนไร้ความสามารถ การแสดงเจตนาของเราจะมีผลผูกพันบุคคลเหล่านั้นทันทีเลยหรือไม่ครับ มาตรา 170
มาตรา 170 นี้เป็นหลักการที่มุ่งคุ้มครองบุคคลที่เปราะบางเหล่านี้นะคะ หลักทั่วไปคือการแสดงเจตนาที่กระทำต่อผู้เยาว์หรือผู้ไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถนั้น จะยังไม่มีผลผูกพันบุคคลเหล่านั้นจนกว่าผู้แทนโดยชอบธรรมสำหรับผู้เยาว์ผู้อนุบาลสำหรับคนไร้ความสามารถ หรือผู้พิทักษ์สำหรับคนเสมือนไร้ความสามารถของบุคคลนั้น ได้รู้ถึงการแสดงเจตนานั้นด้วย หรือได้ให้ความยินยอมไว้ล่วงหน้าแล้ว พูดง่ายๆก็คือ ส่งข้อเสนอไปให้เด็กอายุ 10 ขวบ เด็กรับรู้แล้วแต่ยังไม่มีผล จนกว่าพ่อแม่ผู้ปกครองจะรับรู้ด้วย อันนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลเหล่านี้เสียเปรียบจากการทำนิติกรรมที่ตนอาจจะยังไม่เข้าใจผลดีผลเสียอย่างถ่องแท้ค่ะ
แล้วมีข้อยกเว้นสำหรับหลักการนี้ไหมครับ
มีค่ะ วรรค2ของมาตรา 170 บอกว่า หลักการคุ้มครองในวรรคแรกนี้จะไม่นำมาใช้ ถ้าการแสดงเจตนานั้นเกี่ยวข้องกับนิติกรรมที่กฎหมายอนุญาตให้ผู้เยาว์หรือคนเสมือนไร้ความสามารถ สามารถทำได้เองโดยลำพังอยู่แล้ว เช่น การซื้อขนมหรือของใช้เล็กๆ น้อยๆ ที่จำเป็นตามสมควรแก่วัยและฐานะของตนเองค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เป็นการสร้างสมดุลระหว่างการคุ้มครองกับการดำเนินชีวิตประจำวันของพวกเขา
ทีนี้คำถามสุดท้ายที่สำคัญมากเลยครับ คือ เวลาเรามีข้อตกลงหรือสัญญา แล้วเกิดมีข้อสงสัยว่า จริง ๆ แล้วคู่สัญญา หมายความว่าอย่างไรกันแน่ มีหลักการอะไรในการตีความเจตนานั้นไหมครับ มาตรา 171 น่าจะตอบคำถามนี้
ใช่เลยค่ะ มาตรา 171 นี่ถือเป็นหัวใจสำคัญของการตีความการแสดงเจตนาเลยก็ว่าได้ บัญญัติไว้อย่างชัดเจนว่า ในการตีความการแสดงเจตนานั้น ให้เพ่งเล็งถึงเจตนาอันแท้จริง ยิ่งกว่าถ้อยคำสำนวนหรือตัวอักษร นี่เป็นหลักการที่ทรงพลังมากนะคะ มันบอกว่าเวลาเราดูสัญญาหรือข้อตกลงต่างๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่ตัวหนังสือเป๊ะๆ แต่คือความประสงค์หรือความต้องการที่แท้จริง ที่อยู่เบื้องหลังคำพูดหรือลายลักษณ์อักษรนั้นศาลหรือผู้ที่เกี่ยวข้องต้องพยายามค้นหาว่าคู่กรณีตั้งใจจะผูกพันกันในเรื่องอะไรอย่างไร มากกว่าที่จะยึดติดกับรูปแบบหรือคำที่อาจจะเขียนได้ไม่สมบูรณ์นัก เป็นการให้ความสำคัญกับเนื้อหาหรือ substance มากกว่ารูปแบบหรือฟอร์ม เพื่อให้เกิดความเป็นธรรม แล้วก็สะท้อนเจตนานงที่แท้จริงค่ะ
โอ้โห หลักการนี้สำคัญจริง ๆ ครับ มันเปิดช่องให้ตีความตามความเป็นจริงได้ ไม่ใช่ยึดแต่ตัวอักษรจนผิดเพี้ยนไปจากสิ่งที่ตั้งใจกันไว้แต่แรก งั้นสรุปสิ่งที่เราคุยกันวันนี้นะครับ เราได้เห็นความแตกต่างและก็ความเชื่อมโยงของกลฉ้อฉลที่เป็นการหลอกลวง การข่มขู่ที่เป็นการบังคับ และหลักเกณฑ์ว่าการแสดงเจตนานั้นจะมีผลทางกฎหมายเมื่อไหร่อย่างไร รวมถึงการคุ้มครองบุคคลต่างๆ และหัวใจสำคัญคือการตีความตามเจตนาที่แท้จริง
ถูกต้องค่ะ จะเห็นว่าแก่นแท้ของกฎหมายในส่วนนี้ คือความพยายามอย่างยิ่ง ที่จะคุ้มครองความยินยอมอันปราศจากตำหนิ หรือ flawless consent ของบุคคลนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าข้อตกลงต่างๆ เกิดขึ้นจากเจตนาที่เสรีและแท้จริง ขณะเดียวกันก็ต้องสร้างความเป็นธรรมระหว่างคู่สัญญา แล้วก็ต้องชั่งน้ำหนักผลประโยชน์ที่อาจจะขัดกัน เช่น การคุ้มครองผู้ถูกหลอกกับผู้สุจริต หรือการคุ้มครองผู้เสียหายกับความมั่นคงของธุรกรรม และที่ไม่ควรมองข้ามเลยก็คือ การคำนึงถึงบริบทและปัจจัยส่วนบุคคลของผู้แสดงเจตนาตามมาตรา 167 ซึ่งทำให้กฎหมายมีความยืดหยุ่นและเป็นธรรมมากขึ้นในทางปฏิบัติค่ะ
ขอบคุณมากครับสำหรับคำอธิบายที่ทั้งลึกซึ้งแล้วก็เข้าใจง่ายมากๆเลยครับ ก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ ผมขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ผู้ฟังได้ลองคิดตามกันเล่นๆนะครับ ในยุคที่เทคโนโลยีการสื่อสารมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก จากโทรศัพท์ในยุคที่ร่างกฎหมายนี้ตามมาตรา 168 นะครับ มาถึงยุคที่เรามีทั้งแชท อีเมล การสื่อสารผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ มากมาย หรือแม้กระทั่งในอนาคตที่อาจจะมีรูปแบบการสื่อสารที่ซับซ้อนกว่านี้อีก มันจะส่งผลกระทบหรือท้าทายนิยามทางกฎหมายของคำว่า การแสดงเจตนาไปถึงผู้รับตามมาตรา 169 หรือท้าทายวิธีการที่เราจะพิสูจน์เจตนาอันแท้จริง ตามมาตรา 171 ในข้อตกลงที่ทำผ่านช่องทางใหม่ๆ เหล่านี้ได้อย่างไรบ้าง ก็เป็นเรื่องที่น่าขบคิดต่อในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปไม่หยุดนิ่งครับ
One, two, three, four.